สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกๆคน มาฟังเรื่องสั้นเรื่องเล่ากันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอแชร์ประสบการณ์ด้วยคนนะคะ เรื่องของฝนเกิดขึ้นเมื่อช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมานี้เองค่ะ เรื่องเกิดขึ้นจากหลานชายเพื่อนสนิทของแฟนค่ะ ฝนและพี่เอกเพิ่งจะแต่งงานกันได้3เดือนกว่าๆ บ้านเกิดของพี่เอกอยู่นครนายกค่ะ แต่เราสองคนทำงานที่ปทุมวัน กทม.นี่เองค่ะ เราสองคนเช่าคอนโดอยู่ด้วยกัน ฝนนี่ภูผานะ เป็นหลานชายของพี่กิตที่อยู่นครนายกจำได้ไหม ที่เขาเคยมางานแต่งของเราน่ะ อ๋อ จำได้ค่ะ จำได้ สวัสดีครับนะฝน ชายที่เพิ่งโตเป็นหนุ่มหมาดๆ ยกมือขึ้นไหว้ อย่างอ่อนน้อม ฉันยกมือรับไหว้เขาตามมารยาท พอดีวันจันทร์ภูผาต้องบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศน่ะ พี่เห็นว่าคอนโดของเราอยู่ใกล้สนามบิน พี่ก็เลยอาสาพี่กิตให้หลานมาค้างกับเราระหว่างรอบิน ฝนโอเคไหม ได้ค่ะ ตามที่พี่ว่าเลยค่ะ คอนโดของเราเป็นห้องเดี่ยว มีเพียงโถงรับแขก แล้วเป็นห้องนอนด้านใน ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยมีแขกมาค้างด้วยเท่าไรนัก ซึ่งครั้งนี้ภูผาจำเป็นต้องนอนบนโซฟาที่ห้องรับแขก ซึ่งเขาเองก็ยินดี แฟนฝนจึงให้หลานพี่กิตนอนที่ห้องรับแขกตามที่ตกลงกัน คืนแรก เรานั่งทานข้าวกันตามประสา คอนโดที่นี่มีห้องครัวขนาดเล็กด้วย เราจึงทำกับข้าวเลี้ยงแขกผู้มาเยือนอย่างรีบๆ เพราะฝนเองก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าจะมีแขกมาพักกระทันหันเช่นนี้ จึงมีเพียงอาหารที่ติดตู้เย็นไม่กี่อย่างก็เท่านั้น กับข้าวน่าทานจังเลยนะครับ ภูผาพูด พร้อมกับใช้ช้อนกลาง ตักกับข้าวใส่จานตัวเอง แล้วลองชิมดู อือหือ ไม่ใช่แค่หน้าตาดูดีนะครับ รสชาติก็สุดยอดเลย เปิดร้านได้เลยนะครับเนี่ย ภูผาชมเปราะ เมื่อได้ลองชิมฝีมือ แกงเขียวหวานไก่ของฉัน แหม ยอกันเกินไปแล้ว พอดีเมนูนี้น้าเอกนะเขาชอบทานน่ะ น้าก็เลยได้มีโอกาสซ้อมมือบ่อยๆจ้ะ ฉันตอบพร้อมกับหันไปยิ้ม ให้แฟนของฉันที่นั่งยิ้มจนแก้มแทบปริ เมื่อแขกชมอาหารฝีมือเมียไม่ยอมหยุดปาก ข้าวใหม่ปลามันก็อย่างนี้แหละมั้ง ภูผาเขาเป็นคนคุยสนุก มีมารยาท ความคิดความอ่านเขานั้น ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากๆ เมื่อเราทานมื้อค่ำกันเสร็จ ภูผาก็มาช่วยฉันล้างจานที่ครัว ส่วนพี่เอกก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน ไปเรียนต่อที่ไหนเหรอจ๊ะภูผา ฉันถามคนข้างๆ ระหว่างที่ฉันกำลังลูบฟองน้ำยาล้างจานไปที่ถ้วยชามต่างๆ อ๋อ นิวซีแลนด์ครับ ผมว่าที่นั่นน่ะ เรื่องเรียนค่อนข้างอิสระดี แล้วก็มีคุณภาพมากๆด้วยนะครับ อืม คงจะแพงมากๆเลยสินะ ใช่ครับ ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ระหว่างที่เราสองคนคุยสัพเพเหระกันไป ฉันก็ส่งจานที่ถูกล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วให้ภูผาล้างต่อ ซึ่งมือของฉันก็ลื่นไปด้วยน้ำยาล้างจานเป็นอย่างมาก จังหวะที่ส่งจานให้ภูผา จานที่อยู่ในมือดันลื่นหลุดมือไป แต่โชคดีนะ ที่ภูผาเห็นแล้วจึงรีบเอามือมาคว้าจาน พร้อมกับรวบมือของฉันเอาไว้ด้วย เราสองคนใจเต้นแรงมาก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะจานที่เกือบหล่นแตก หรือเป็นเพราะมือของเรานั้นเกาะกุมกันแน่น เฮ้ย เกือบไปแล้วสิ ฉันรีบพูดกลบความเขินอาย แม้เขาจะเป็นหนุ่มที่เพิ่งโตหมาดๆ แต่ฉันก็รับรู้ได้ว่า เวลาที่เขาใช้สายตามองฉัน ทุกครั้งที่ฉันสบตาเขา ราวกับชายคนหนึ่งที่โหยหาหญิงสาวอย่างคนทั่วๆไป ถ้าผมไม่อยู่ช่วยคงจะเกิดอุบัติเหตุไปแล้วนะครับ คราวหลังระวังระวังหน่อยนะครับ ภูผาพูด เมื่อเราสองคนช่วยกันเก็บกวาดล้างจานเสร็จ ภูผาก็ขอตัวไปอาบน้ำ ซึ่งพี่เอกก็อาบน้ำเสร็จพอดี และเข้าห้องนอนไปแล้ว ฉันจึงนั่งดูทีวี รอต่อคิวเข้าห้องน้ำจากภูผา ผ่านไปราวๆเกือบ30นาที ซึ่งฉันก็รู้สึกว่ามันนานเกินไปสำหรับคนอาบน้ำหรือเปล่านะ ฉันจึงเดินเข้าไปในห้อง เปลี่ยนเป็นชุดคลุมเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา เมื่อเดินกลับมายังหน้าห้องน้ำ ภูผาก็เปิดประตูออกมาพอดี ทำให้ฉันต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเขานั้นโชว์ซิกแพคที่เป็นมัดๆ อย่างไม่รู้สึกเก้อเขิน เขาดูตรึงตาตรึงใจฉันมากกว่าหุ่นของแฟนฉันอีก อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นเด็กหนุ่ม ยังไม่ค่อยมีไขมันมากนัก ก็เลยดูกระชับและเฟิร์มมาก ใจฉันเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาส่งยิ้มให้ฉัน และเดินออกจากห้องน้ำไป ฉันจึงเดินเข้าไปในห้องน้ำแทน ภายในห้องน้ำนั้น ความอุ่นของอุณหภูมิห้องน้ำทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย กลิ่นหอมของครีมอาบน้ำที่ภูผาติดเอามาใช้ด้วย ทำให้ฉันรู้สึกแปลกใหม่ อย่างบอกไม่ถูก มันน่าหลงไหลและชวนฝัน เมื่อฉันอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าห้องไปพักผ่อน และปรนนิบัติพี่เอกตามประสาข้าวใหม่ปลามัน ตัวฉันนั้นทำงานราชการ ส่วนพี่เอกก็ทำงานเอกชน จึงทำให้ฉันได้หยุดเสาร์อาทิตย์ ส่วนพี่เอกได้หยุดวันอาทิตย์แค่วันเดียว นั่นจึงทำให้เสาร์อาทิตย์นี้ของฉันมีภูผาอยู่เป็นเพื่อนทั้งวัน วันที่สองฉันก็เริ่มสนิทกับภูผามากขึ้น น้าจะไปตลาดสักเดี๋ยวนะ ภูผาอยู่นี่ก็ตามสบายได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจจ้ะ ไม่ดีกว่าครับ ผมขอไปช่วยถือข้าวถือของก็ยังดีครับ มารบกวนตั้ง3วัน อ๋อ งั้นก็ได้จ้ะ น่ารักจริงๆเลยนะเราอะ ปกติแล้วฉันจะไปจ่ายตลาดเพียงลำพัง ทำให้ฉันหิ้วของพรุงพรังจนนิ้วเขียว กลับห้องแทบทุกครั้ง เราสองคนเดินจ่ายตลาด เหมือนคู่สามีภรรยายังไงอย่างนั้น ภูผาเทคแคร์ฉันดีมากๆ จนฉันประทับใจ น้าฝนเอาน้ำอะไรดีครับ เก๊กฮวยไหม ภูผาถามฉัน ระหว่างที่เขากำลังยืนอยู่หน้าร้านขายน้ำ เก๊กฮวยก็ได้จ้า เอาหวานน้อยนะจ๊ะ อ่ะ นี่ครับ น้ำของน้าฝน ทานให้อร่อยนะครับ เขาพูดพร้อมส่งยิ้มหวาน เมื่อกลับถึงห้อง เราสองคนก็ช่วยกัน เก็บของเข้าตู้เย็น และช่วยกันทำกับข้าว ตั้งโต๊ะ รอพี่เอกกลับมาจากทำงาน วันนี้มีลูกมือสินะ และได้แสดงฝีมือหลายเมนูเลย พี่เอกเอ่ยปากแซวที่เห็นฉันทำอาหารเต็มโต๊ะ ทั้งคาวทั้งหวาน ระหว่างที่เราทานมื้อค่ำกันอยู่ พี่เอกก็พูดขึ้น เออ ฝน พี่มีเรื่องจะบอก พอดีพรุ่งนี้ พี่มีลูกค้าต่างประเทศมาดูงานที่บริษัทน่ะ แล้วบอสก็มอบหมายให้พี่ พาลูกค้าไป entertain ที่พัทยา ต้องค้างคืนน่ะ บอสบอกกระทันหันมาก พี่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไง ฝนเข้าใจค่ะ พี่เอกไม่เป็นไรนะคะ พี่เอกไปเถอะ ฝนอยู่ได้ไม่มีปัญหา ฝนอย่าโกรธพี่นะครับ ค่ะ ฝนไม่โกรธ ฉันพูด คืนที่สองผ่านไป ฉันก็อาบน้ำเป็นคนสุดท้ายอีกเช่นเคย เมื่อชำระร่างกายเสร็จ ฉันก็เข้าไปปรนนิบัติสามี อย่างเช่นทุกๆคืน พอคืนที่สามเป็นวันอาทิตย์ค่ะ พี่เอกไปรับลูกค้าต่างประเทศแต่เช้า ฉันก็เซ็งๆ จึงชวนภูผาออกไปทานข้าวนอกบ้าน คืนนี้ไม่ต้องทำกับข้าวหรอกเนาะ เราออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกไหม เอาสิครับ ดีเหมือนกัน อีกนานเลยกว่าผมจะได้กลับไทย งั้นไปนั่งร้านโปรดน้ากันไหม ฟังเพลงชิลๆ หาอะไรดื่มแก้เซ็งด้วย ได้สิครับ ตามใจน้าเลย ภูผาพูดอย่างเอาใจฉัน เราเลือกนั่งที่ร้านนั่งชิล มีทั้งข้าวอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมดนตรีสด ฉันและภูผาสั่งอาหารมาเป็นกับแกล้ม แล้วก็ดื่มกัน พร้อมกับฟังเพลงชิลๆไป ช่วงเวลาผ่านไปประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ เราชวนกันกลับคอนโด เมื่อถึงคอนโด ฝนขอตัวเข้าไปในห้องน้ำ เพราะรู้สึกมึนๆ ส่วนภูผาเขาก็ไปนั่งดูทีวี ที่กลางห้อง เพื่อรออาบน้ำ ไม่นานนัก ฉันก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ ตอนออกมา ฉันใส่ชุดคลุมและใส่ผ้าผืนเล็กโพกศีรษะเอาไว้ เพราะเพิ่งสระผมมา ฉันจึงต้องยืนไดร์ผมให้แห้งก่อน ถึงจะนอนได้ ซึ่งไดร์เป่าผมนั้นก็อยู่ตรงหน้าห้องน้ำพอดี ด้วยความที่ผมยาวสยายทำให้ฉันเป่าผมลำบากมาก นานเลยกว่าจะแห้ง ภูผาที่มองดูฉันเป่าผมอยู่สักพัก จึงเดินมาที่ด้านหลัง และหยิบไดร์มาช่วยเป่าผมให้ฉัน ฉันมองมือของเขาที่สาวเส้นผมของฉันไปมา เพื่อเป่าให้แห้ง เขาเป่าผมฉันอย่างทนุถนอมมาก ไม่นาน ผมฉันก็เริ่มหมาดๆ ฉันรู้สึกได้ถึงความต้องการของฉันเอง และน่าจะของเขาด้วย เขารวบเอวบางของฉันเอาไว้จากทางด้านหลัง และก้มลงมากระซิบเบาๆ น้าฝนครับ พรุ่งนี้ผมจะบินแล้วนะ ผมขออะไรน้าสักอย่างจะได้ไหม ฉันยังไม่ทันได้ตอบอะไรเขาก็พูดต่อ ผมทนไม่ไหวที่ต้องได้ยินเสียงน้ามีความสุขมา2 คืนแล้ว วันนี้ผมขอมีความสุขบ้างนะครับ ฉันไม่รู้ว่าช่วงเวลาล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ ที่เขามอบความสุขให้แก่ฉันหลายต่อหลายครั้ง มารู้ตัวอีกทีก็รุ่งสางแล้ว